สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับผมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มดูความรักของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผม มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Hanged Man เข้ามานะผมไพ่ใบนี้จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกห้อยหัวตีลังกาด้วยความรู้สึกทรมานนะครับผมแต่ก็ไม่สามารถไปไหนได้ ผมคิดว่าความรู้สึกของชาวราศีเมษตอนนี้คุณคนค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับเรามักเป็นฝ่ายที่รอด้วยความรู้สึกทรมานน่ะคิดถึงหรือว่ารู้สึกเหมือนกับทรมานแต่ไปไหนไม่ได้อะนะครับเหมือนกับไพ่ใบนี้แหละนะครับคนเดียวที่คิดถึงคนเดียวที่รอคอยก็อาจจะเป็นชาวราศีเมษเองที่รู้สึกว่าแบบเราเป็นห่วงเขานะเราคิดถึงเขานะแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยบางทีก็เหมือนกับได้แต่อยู่เฉยๆนิ่งเฉยว่ารอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมี6ไม้เท้าเข้ามาก็เลยบอกว่าเขาเองเนี่ยเหมือนกับ Six of Wands คนที่เหมือนกับนึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปทำเหมือนกับเราแบบอยากจะมาหาเราวันไหนก็มาจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งนะครับผมนึกถึงเราก็เหมือนกับตอนที่เขาต้องการหรือตอนที่เขาอยากจะมาเจอหรืออยากจะมาหาเรานะครับ6ไม้เท้าใบนี้ก็เปรียบเหมือนกับผู้ชายคนนึงที่ถ้าเกิดจะมีค่าจริงๆหรืออยากจะมาหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับถือไม้เท้ามาถือดอกไม้ถืออะไรตกแต่งมาอย่างดีเลย ก็คิดว่าตอนนี้ความรักของชาวราศีเมษอาจจะรู้จักคนคนหนึ่งที่เขาจะนึกถึงคุณก็ต่อเมื่อเขามีปัญหานึกถึงคุณก็ต่อเมื่อตอนที่เขาต้องการหรือตอนที่เขาเดือดร้อนหรือตอนที่เขาไม่เหลือใครอะนะครับผม6ไม้เท้าใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่เขาต้องการคุณหรือนึกถึงคุณหรือมาหาคุณก็ต่อเมื่อเขาเหงาหรือเขารู้สึกว่า เห็นค่าคุณหรือเขาไม่เหลือใครนะครับผมหรือเขาอยากจะเข้ามาหาคุณด้วยความรู้สึกที่เข้ามาตอนที่ต้องการหรืออยากจะมีเราแค่นั้นเองอยากให้มีเราไว้รักษาเราไว้กักเราไว้แบบนั้นนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Page of Cup หรือว่าเด็กถือถ้วยใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขายิ้มแล้วเขาเหมือนกับอยากจะถือถ้วยใบนี้ในมือไม่ว่าคลื่นจะสะสมมาหรือว่าไม่ว่าจะสายน้ำจะพัดผ่านเขาไปให้เขาปลิวไปจากตรงนี้ยังไงก็ตามเขาก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาหวังไว้ไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนความรู้สึกของชาวราศีเมษหลายท่านว่าคุณก็ยังเชื่อมั่นในความรักของคุณอยู่นะยังเชื่อมั่นในคุณที่คุณเลือกยังเชื่อมั่นในตัวเขาว่ามันจะมีความรู้สึกที่เนี่ยคือคนที่เรารักนะคือคนที่เราให้หัวใจคนที่เราเลือกเขาต้องกลับมาเหมือนกับ ดีอย่างเดิมแน่นอนเขาต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนมันจะต้องไม่เป็นแบบเดิมอีกเพราะฉะนั้น Page of Cup ไปนี้เราบอกว่าเราอยากจะให้มันมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นน่ะอยากจะให้มีความรักที่มันดีกว่าเดิมอยากจะให้ไม่ต้องเจ็บปวดหรือเสียใจแบบเดิมหรือมีปัญหาแบบที่ผ่านๆมาอีกเราก็รอคอยว่าเมื่อไหร่นะคลื่นตรงนี้มันซัดผ่านเราไปสักทีนึงไม่ต้องมานั่งเจออะไรที่มันเจ็บปวดหรือเสียใจอีกในเบื้องหลังเราอีกนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่ The World เข้ามานะครับไพ่ The World ใบนี้ก็เป็นเสมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับเขาทำอะไรก็ได้เขาคิดว่าอะไรที่ความสบายใจเขาเขาทำอะไรที่เขาคิดว่าเขามีความสุขเขาก็ทำนะครับโดยไพ่ The World ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับการที่เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขาแบบอยู่เบื้องหลังต้นไม้ใบนี้แล้วเหมือนกับเขาอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มคิดจะทำอะไรก็ทำแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า7ดาบหรือว่า Seven of Swords นะครับผมเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเขาทำอะไรโดยที่มันไม่ถูกต้องอ่ะบางทีความรู้สึกที่เราเป็นแฟนกันเราเป็นคนรักกันแต่เขาทำเหมือนกับคนที่ ทำเหมือนกับคนที่ไม่แคร์ไม่เคยรักกันหรือไม่เคยรู้จักกันเลยอะไพ่ใบนี้ก็เป็นเสมือนกับเรารู้นะว่าบางอย่างเนี่ยมันคือความสุขของเขาเรารู้นะว่าเขาอยากทำอะไรก็ได้ที่เป็นความสุขของเขาหรือความสบายใจของเขาแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นไพ่ขึ้นมาว่า7ดาบมันคือสิ่งที่มันไม่ซื่อสัตย์การแอบทำอะไรลับหลังเราการแอบโกหกหลอกลวงหรือแอบทำร้ายเรานั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบใบนี้กับไพ่6ไม้เท้าใบนี้ว่าเขากลับมาในตอนที่เขาต้องการคุณก็จริงแต่เขาก็พร้อมจะจากไปในวันที่เขาไม่ต้องการคุณหรือหักหลังคุณหรือว่าคนที่รักคุณเนี่ยคนที่คุณรักเขาเนี่ยคือคนที่ สุดท้ายไว้ใจเขาเนี่ยแต่กลายเป็นคนที่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจร้ายที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมานะครับผมขึ้นมาว่า King ถือเหรียญหรือว่า King of Pentacles นะครับเป็นภาพของผู้ชายคนนึงเขาถือเหรียญไว้ในมือผมคิดว่าตอนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเขาเขารู้แล้วครับผมว่าเราค่อนข้างจะเห็นเขาเป็นไพ่ King ถือเหรียญเนี่ยให้คุณค่าของเขาเห็นเขามีค่าทำทุกอย่างเพื่อเขานะครับผมเราค่อนข้างจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เราเลือกคนที่เรารักเราค่อนข้างจะให้คุณค่ากับเขามากเราเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างมากเราเห็นคุณค่าของเขาอย่างมากเขาก็เลยคิดว่าตัวชีวิตของเขาเนี่ยมีค่ากับเราเขาก็เลยคิดว่าเขาทำอะไรกับเราก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญใบนี้ก็เลยเหมือนกับ เราจำได้นะความรู้สึกของเรายังคงเป็นแบบนั้นอยู่แต่คนที่เรารักคนที่เราเลือกคนที่เราทุ่มเทเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่ดีมาก่อนเขาเป็นคนที่ทุ่มเทมั่นคงจริงจังกับเรามาก่อนนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ The Fool เข้ามาวันนี้กลับกลายเป็นคนที่อีกคนนึงที่เขารู้สึกว่าไม่สนใจบางทีก็เหมือนคนที่อยากจะทำอะไรก็ทำไม่แคร์ความรู้สึกของเราเลยเหมือนกับไพ่ The Fool ใบนี้คือเหมือนกับผู้ชายคนนึงที่เดินทางไปเรื่อยๆเหมือนกับไม่พร้อมไม่จะชัดเจนไม่พร้อมจะแคร์ความรู้สึกของเราบางทีเขาก็ทำเหมือนกับคนที่ไม่สนใจความรู้สึกของเราเลยว่าเรากำลังคิดถึงเขาอยู่นะมัน The High Priestess เข้ามานะครับกำลังคิดถึงกำลังรอคอยกำลังคิดถึงกำลังรักใครสักคนหนึ่งอยู่กำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่นะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะกลับมาสร้างเรื่องราวกันจะกลับมากินข้าวจะกลับมาคุยกันจะกลับมาเหมือนกับปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ The Fool ใบนี้กับ The High Priestess เหมือนความรู้สึกที่ตรงกันข้ามคนนึงเลือกที่จะรักคนนึงเลือกที่จะรอแต่คนนึงเลือกที่จะไปเลือกที่จะไม่แคร์เลือกที่จะเหมือนกับอยากทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำโดยบางทีอาจจะทำผิดกับเราทำร้ายเราเขาก็จะเหมือนกับคนที่ ไม่สนใจความรู้สึกของเรานั่นเองนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นไพ่ว่า Seven of Cups ก็คิดว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้เขาจะมีคนมากมายเขาเลือกถามว่าเราเป็นยังไงบ้างใช่ครับเรามองเห็นเขาหลายๆอย่างเลยเราอาจจะอยากมีบ้านให้กับเขานะอยากจะมีเงินอยากจะร่วมสร้างเงินสร้างทองสร้างชีวิตสร้างอนาคตสร้างบ้านอยู่เป็นแบบครอบครัวแต่งงานร่วมกันอยากมีความรักที่ดีร่วมกันอยากฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันเราคิดแบบนั้นแต่เขากลับคิดว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยคือคิดว่าเขามีทางเลือกนะเขาอาจจะเจอคนอื่นที่เขาพร้อมแต่งงานกับเขาเขาอาจจะเจอคนอื่นที่พร้อมจะมีเงินมากกว่าเรามีบ้านมากกว่าเราให้กับเขาได้มากกว่าเราหรือให้ความรู้สึกเขาให้ความสุขกับเขาเนี่ยได้มากกว่าเราแต่เราไม่เคยคิดแบบนั้นเลยเราคิดว่าเขาเป็นทุกอย่างให้กับเขาให้กับเราแล้วเราคิดว่าเขาคือทุกอย่างของเราแต่เขากลับคิดว่าเราเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างสำหรับเขานั่นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายก็เลยขึ้นมาว่าอัศวินถือเหรียญหรือว่า Knight of Pentacles คนคนนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็เหมือนกับอัศวินถือเหรียญคนหนึ่งที่เวลาเขาต้องการคุณหรือเห็นค่าของคุณเนี่ยก็เวลาที่เขาเหงา เพราะฉะนั้นไพ่อัศวินถือเหรียญหมายถึงว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคงรู้สึกว่าเรามีค่าก็เฉพาะตอนที่เขาเหงาตอนที่เขาต้องการตอนที่เขาอยากรักก็มาหากันเหงาก็มาหากันพอเขาได้แล้วเนี่ยเขาก็ไปนะครับอัศวินถือเหรียญใบนี้บอกว่าใช่เขาจะมาคุยกับคุณนะเขาจะความรู้สึกดีๆมาให้คุณเอาความสุขมาให้คุณแต่มันก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้มั่นคงหรอกแค่มาเรื่อยๆแค่มาเหมือนกับความรู้สึกดีมาให้กับเราแต่ก็ไม่รู้ว่าพร้อมจะชัดเจนเมื่อไหร่พร้อมจะแคร์ความรู้สึกกันเมื่อไหร่พร้อมจะใส่ใจกันเมื่อไหร่ทำไมนะถึงชอบปล่อยให้เราเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามากับ The Hangman คนคนหนึ่งกำลังรักคนคนหนึ่งกำลังรอคนคนหนึ่งคิดถึงเธอไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเราอยากจะบอกเขานะว่าอย่าปล่อยให้คนคนหนึ่งเนี่ยคิดถึงเธอนะอย่าปล่อยให้คนคนหนึ่งรอคอยด้วยความรู้สึกที่มันเศร้ารู้สึกว่ารอรู้สึกว่าเหงาอยู่กับคำว่าเหงาอยู่กับคำว่าเดียวดายทั้งที่ใจของเราเนี่ยรักเขามากทุ่มเทเพื่อเขามากอยากให้เขาเข้าใจความรู้สึกของเราอยากให้เขาเห็นว่ามีคนคนหนึ่งนะที่กำลังรอเขาอยู่กำลังคิดถึงเขาอยู่แทบใจจะขาดนั่นเองนะครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษกันดีกว่าเขารู้สึกไงกับคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะผมขึ้นมาว่า10ไม้เท้าเข้ามา ตอนนี้เขาอาจจะไม่เห็นหน้าคุณเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่เขาปิดตาแล้วเขาเดินไปทำอะไรตามที่เขาอยากจะทำเดินอยู่บนขอนไม้จะล้มเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีเมษว่าตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นคุณน่ะในสายตาของเขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณเขารู้สึกเบื่อคุณรู้สึกเหนื่อยกับคุณทำอะไรไปเขารู้สึกเหมือนกับทำอะไรไปก็กลายเป็นเหมือนกับไปวุ่นวายไปสร้างความน่าเบื่อให้เขาเขารู้สึกเบื่อกับเรานั่นแหละแต่ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า8ดาบอยู่กับเราเขาเองก็เหมือนกับความรู้สึกของเขาเองว่าเขาตัดสินใจเราจากความรู้สึกจากหัวใจว่าเฮ้ยอยู่กับคุณเนี่ยเขาอยู่เหมือนกับเขาอยู่แบบไม่มีความสุขอะตัดสินใจเราว่าไม่ยอมปรับเปลี่ยนไม่ยอมแก้ไขไม่ยอมเริ่มต้นใหม่เอาแต่คิดว่ามันอยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วมีความสุขแล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไพ่8ดาบใบนี้ก็เหมือนกับใช่สิเขาได้ทุกอย่างแล้วเขาทำร้ายเราได้ทุกอย่างแล้วนี่ นะครับผมเขาได้ทุกอย่างจากเราไปแล้วได้หัวใจของเราไปแล้วได้ความรักจากเราไปแล้วได้ความรู้สึกของเราไปแล้วได้ทุกอย่างในตัวเราไปแล้วชาวราศีเมษให้เขาทุกอย่างไปแล้วมันก็เหมือนกับเขาจะทำอะไรกับเราก็ได้เขาจะทำร้ายหัวใจเราทำร้ายเรายังไงก็ได้นะครับ8ดาบใบนี้ก็เหมือนกับความรู้สึกที่ เขาทำร้ายเราอะตัดสินใจเราตั้งแต่ตอนที่อยู่กับเราแล้วว่าเอ้ยอยู่กับเราแล้วมีความสุขอยู่กับเราแล้วไม่อยากอยู่อยู่กับเราแล้วไม่อยากเจอไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากคุยอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปด้วยกันถูกไหมครับไพ่ใบต่อมาก็เหมือนกับไพ่5ดาบเห็นไหมครับไพ่5ดาบใบนี้คือเหมือนกับคนคนนึงที่เขาถือดาบรอเพื่อที่จะไล่คุณออกไปจากเขาอะเหมือนกับผู้ชายคนนี้ที่ถือดาบรอเพื่อจะไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปจากเขาไม่ให้เข้ามาก็เหมือนกับคนรักของชาวราศีเมษแหละเขาคิดว่าเขาทำอะไรคุณก็ได้แต่เห็นไหมผมว่าเขาไล่คุณตั้งกี่ครั้งแล้วคุณก็เหมือนกับพยายามเหมือนกับเราไม่รู้นะว่าเราทำไมถึงต้องรักผู้ชายคนที่ทำร้ายเราด้วยหรือว่ารักผู้หญิงคนที่ทำร้ายเราด้วยหรือรักคนรักที่เขาทำร้ายเราด้วยยิ่งร้ายก็ยิ่งรัก นะครับผมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงรักคนใจร้ายรักคนที่เขาทำร้ายเราได้ลงคอกี่ครั้งแล้วที่เขาเหมือนกับไล่เราไปกี่ครั้งแล้วที่เหมือนกับเขาพยายามบีบให้เราออกไปจากเขาแต่เราก็เหมือนกับไปตั้งกี่ครั้งแล้วก็เหมือนกับรู้นะว่าเขาถือดาบรอเราอยู่รู้นะว่าเขาทำร้ายเราอะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงรักคนคนนี้รักถึงคนใจร้ายคนนี้อาจจะเป็นเพราะเด็กถือถ้วยเข้ามา กับคิงถือเหรียญอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยเห็นเขาเป็นคนดีเห็นเขาเป็นคนที่มั่นคงเห็นคนที่เขาเคยให้คุณค่ากับเรามาก่อน เด็กถือถ้วยคือคนที่เราให้หัวใจคนที่เราเคยเลือกเขาหรือว่าเราเลือกเขาไปแล้วนั่นเองก็เลยเหมือนกับไม่สามารถดึงกลับคืนมาได้ไพ่ใบสุดท้ายผมขึ้นมาว่า Six of Pentacles ก็เหมือนความรักความรู้สึกของความรักของชาวราศีเมษตอนนี้ว่าเขาอาจจะรู้สึกน้อยกว่าคุณสิ่งที่คุณให้เขาไปเต็มที่สิ่งคุณให้เขา10 บาทคุณมีเท่าไหร่คุณใส่ทั้งหัวใจคุณมีเท่าไหร่คุณให้เขาหมดไม่เคยเผื่อใจเลยแต่เขากลับคิดว่าเฮ้ยเขามันจะไม่ต้องให้คุณหมดอ่ะเขาเผื่อใจที่จะเตรียมใจไว้อยู่แล้วว่าเฮ้ยครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ย เขาขาดเราได้เขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีเราอ่ะเขาอาจจะคิดว่าเขามีตัวเลือกมากมายเขาแบ่งความรู้สึกจากคนอื่นมาให้คุณเขาแบ่งความรู้สึกจากคุณไปให้คนอื่นเป็นแบบนี้ นะครับผมเขาเหมือนกับเผื่อใจที่จะเลิกแต่เรารักเขาเนี่ยไม่เคยเผื่อใจเลย รักเขาเนี่ยไม่เคยเผื่อใจรักเขาไม่เคยกลัวเลยว่าจะเจ็บปวดหรือเสียใจหรือต้องเลิกกันแต่เขาก็เนี่ยกลับเหมือนกับคนที่รักเราแต่เผื่อหัวใจไว้แล้วว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องเก็บหัวใจครึ่งนึงไว้นะเขาเหมือนกับคนที่รักเราก็จริงแต่รักเราแบบไม่เต็มหัวใจอะนะครับผมไม่ได้ทั้งหัวใจนั่นเอง นะครับไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีเมษว่า Find the Lesson นะผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่า Discover นะผมแล้วก็เหมือนกับ Truth that you are learning ไพ่ใบนี้บอกว่ามันก็คือเหมือนกับสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ผมอยากจะบอกไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่า สิ่งนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณต้องเหมือนกับต้องใช้การเรียนรู้ต้องค่อยๆเรียนรู้จากเขาไปว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ย นะครับผม มันทำแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือเปล่ากับสิ่งที่เราเหมือนกับพยายามทำให้มันดีขึ้นรอคอยว่าเมื่อไหร่นะเขาจะกลับมาด้วยความรู้สึกที่มันดีกว่าเดิมกลับมาความรู้สึกที่มันเหมือนกับเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราคาดหวังนะครับผมที่ยอมทนอยู่ตรงนี้ยอมอยู่ตรงนี้ที่รออยู่ตรงนี้ที่ยอมเจ็บปวดเสียใจแล้วก็คิดว่าเขาต้องกลับมาแน่นอนแบบนี้เนี่ยยอมเป็นตัวเลือกยอมทนเสียใจทนเศร้าหรือว่ารอคอยเขาคิดถึงเขาด้วยความทรมานเนี่ยก็พอคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยๆศึกษากันไปแต่เมื่อเราศึกษาแล้วเมื่อเราเรียนรู้แล้วนะครับผมแล้วเขาไปจากเราจริงๆแล้วเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่ใบนี้ก็บอกว่ามันคือบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตนะกันมันคือเหมือนกับขอบคุณนะครั้งนั้นที่เราเคยเป็นคนที่เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่า6ไม้เท้ามีเธอเป็นที่รักมีเราเป็น2คนที่เป็นรักนะครับผมแต่ไพ่ใบนี้ว่า Find the lesson ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันเรียนรู้ขอบคุณนะที่มาสอนว่าความรักแท้จริงเนี่ยมันเป็นเช่นไรได้บทเรียนในชีวิตว่าเขาจากเราไปทำร้ายเราไปนะผมการโดนคนรักหักหลังมันทรมานเจ็บปวดแค่ไหนนะครับผม ก็คิดว่าไพ่ใบนี้ว่าขอบคุณนะตอนนี้เราอาจจะโอเคตอนนี้เราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเสียใจแต่สักวันหนึ่งเราต้องรู้สึกว่าเราอยู่ได้แล้วเราโอเคได้แล้วเหมือนกับสิ่งที่เขาเป็น นะครับผมเขาเองเลือกที่ความสุขเพื่อตัวของเขาเราเองก็ต้องเลือกที่จะสักวันหนึ่งต้องเลือกความสุขให้กับตัวเองเช่นกันนะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe หน่อยนะครับผมแล้วก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสวัสดีครับ